ครับ สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับ ขณะนี้นะฮะลงทางรัฐบาลได้ช่วยเหลือนะครับมาตรการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาช่วง สถานการณ์ COVID-19 เป็นจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับทำให้ต้องเก็บข้อมูล ช่วงนี้จะเก็บข้อมูลเยอะหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งรำคาญนะฮะ ลิงก์ที่ส่งให้นะครับก็จะเป็นลำแต่ละระดับนะครับ อย่างตัวนี้ที่ปรากฏอยู่จะเป็น ของชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม นะครับ คลิกลิงก์เข้าไปนะครับ รอสักครู่หนึ่ง เมื่อปรากฏหน้าขึ้นมาแล้วนะครับ อ่านรายละเอียดในด้านของคำชี้แจงนะครับ เราเลื่อนมานะครับที่ ชั้นนะครับ บุตรหลานของท่านอยู่ชั้นอะไรนะครับ เช่นอยู่ชั้นป หนึ่ง นะครับ อยู่ชั้นป หนึ่ง นะแล้วก็เลือก ชื่อ แล้วก็จะมีรายชื่อชื่อนักเรียนขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นตามนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ คนแรกแล้วกันนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ ครูใส่เป็นเบอร์สมมุตินะครับ ใส่ชื่อผู้ปกครอง ใส่เลขบัตรประชาชนของผู้ปกครองนะครับ ใส่ความเกี่ยวข้อง อันนี้ก็อันนี้เป็นบิดานะครับ นะฮะเบอร์ โทรศัพท์นะครับผมก็สมมุติก่อน เลขบัญชีนะครับ เลขบัญชีตามหน้าบุ๊กแบงค์ ซึ่งจะเป็นสิบหลักนะครับ เป็นของธนาคารอะไรนะครับสมมติเป็นธนาคารนี้ สาขา นะครับ ก็ระบุได้เลยนะครับ จากนั้นให้คลิกปุ่มคำว่าบันทึก โปรแกรมก็จะตรวจสอบว่า ช่องไหนยังไม่ได้ใช้บ้างนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็จะกลับบอกว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแสดงว่าส่งเรียบร้อยแล้วนะก็ติดต่อกับครูประจำชั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ